จากนามนนะครับเราพาไปติดตามเรื่องเทศกาลสุรินทร์วากิวเฟสติวัลกันครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับจัดงานเทศกาลสุรินทร์วากิวเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า มุ่งเพิ่มประสิทธิภาพและการประชาสัมพันธ์การผลิตโคเนื้อคุณภาพจังหวัดสุรินทร์และเพื่อส่งเสริมการค้าการจำหน่ายเนื้อสุรินทร์ครับ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์ตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์ โดยนายชำนาญชื่นตานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดงานเทศกาลสุรินทร์วากิวเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า เพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพและการประชาสัมพันธ์การผลิตโคเนื้อคุณภาพจังหวัดสุรินทร์ และเพื่อการส่งเสริมการค้าการจำหน่ายเนื้อสุรินทร์ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสุรินทร์และสินค้าปศุสัตว์กระตุ้นการค้าการลงทุนจังหวัดสุรินทร์และกระตุ้นการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์โดยมีนายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุรินทร์หอการค้าจังหวัดสุรินทร์ภาคเอกชนชาวจังหวัดสุรินทร์และนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรม
สำหรับเทศกาลสุรินทร์วากิวเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ครับ เป็นกิจกรรมที่ดำเนินงานตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพและการประชาสัมพันธ์การผลิตโคเนื้อคุณภาพจังหวัดสุรินทร์ให้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งกิจกรรมก็ประกอบด้วยการอบรมสัมมนาเคล็ดไม่ลับการขุนโควากิวครับ การประกวดเนื้อโควากิว การประกวดโคตรกระเพราเนื้อสุรินทร์ครับ และกิจกรรมส่งเสริมเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้า จี ไอ และสินค้าของดีเมืองสุรินทร์ โดยมีผู้ประกอบการที่เข้าร่วมแสดงสินค้าภายในงานจำนวน ยี่สิบ คูหาบูธจำหน่ายสินค้าปศุสัตว์และอื่นๆจำนวนกว่าร้อยบูธครับ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเจรจาจับคู่ธุรกิจภายในงานอีกด้วยครับ โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมการอบรมสัมมนาสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการต่อยอดการผลิตโคเนื้อสุรินทร์อย่างมีคุณภาพ ซึ่งจะสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และความมั่นคงปลอดภัยทำให้เกิดการรวมกลุ่มเลี้ยงโคเนื้อ กลุ่มบริโภคโคเนื้อสุรินทร์เพิ่มขึ้น แล้วก็ยังกระตุ้นให้เกิดการจำหน่ายเนื้อสุรินทร์ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสุรินทร์และสินค้าปศุสัตว์และส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์เพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ครับก็ถ้าใครสนใจก็เชิญชวนเลยนะครับในงานสุรินทร์วากิวเฟสติวัล สองพันยี่สิบห้า ครับผม
อืม